จับว่าจะได้ว่าจะรู้สิ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวอโณทัยครับมาอีกแล้วครับ
ถ้าจับได้ทั้งหมดผมว่าโยม
ฉีด วัคซีนวัวควายครับ
จับไว้จับไว้จับไว้
ลิมปีสกินกับ โรคปากเท้าเปื่อยครับเพื่อป้องกันการระบาดของโรคครับณบ้านอโณทัยตำบลหนองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์โดยทีมหมอเวฟนะครับทีมหมอเวฟหมอเวฟไปเอา ยาฝั่งโน้นนะครับนะหมอเวฟ หมอเวฟไปเอายาฝั่งโน้น หมอเวฟเสื้อสีชมพูนะครับแล้วก็มีคอกฝั่งโน้นก็มีหมออีกคนหนึ่งครับ ครับไปเอายายาไม่พอครับควาย เยอะ นี่คอกนี้ก็คอกนี้คอกนี้กี่ตัวครับ
แปด
คอกนี้แปดตัว ไม่ของอาทั้งหมดอ่ะ
แต่อยากไปเป็น
ก กี่ตัวครับ
แปด หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จะได้รู้ว่า สัตว์ในบ้านเรา
โอ้สิบเอ็ดตัว คอกนี้สิบเอ็ดตัว
ตัวเหลือแปดตัว
ของของลุงอรุณพานรำครับณบ้านอโณทัย นี่คุณคุณลุงอรุณใจดีมากเลย
ตัว
อืม
เออเจ็บเพราะเลยเนาะ
คุณลุงอรุณลุงอรุณใจดีมากครับในคนนี้ เอาจับเดี๋ยวก็
โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเปิดเร็วแท้
เอ้าก็นี่บเบอร์เคยไตรเลยเกากดกดไตรเลยนะ กดไตรเอาเวียดนี่เลย
กดบอลถ่ายรูป